สวัสดีครับผมจ่าสิบตำรวจสมบูรณ์หนุนตะคุจากไลลองเรียนนิ่งทีวีบายจ่าบูรณ์ วันนี้ ขออ่านรายงาน เรื่องเปิดโปงขบวนการ ล้มพุทธ ปฏิบัติการล้มพุทธและยึดครองประเทศ ได้ก่อตัวขึ้นมานับกว่าครึ่งศตวรรษ โดยมีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และทำงานประสานกันอย่างเป็นขบวนการ มีการจัดแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน <coughs> ฝ่าย I.O. ทำหน้าที่สร้างข่าวทางด้านจิตวิทยา คือทำลายความเชื่อถือเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะบุคลากรในองค์กรบริหารปกครองคณะสงฆ์ ให้สังคมเกิดความเชื่อ เพื่อลด แรงเสียดทานต่อต้านจากพุทธศาสนิกชน โดยผ่านทางข่าวสาร สื่อทุกแขนงและโซเชียลเน็ตเวิร์ก อย่างสอดคล้องในทิศทางเดียวกัน เรียกว่าการช่วงชิงพื้นที่ทางความคิด ฝ่าย AO ซึ่งได้รับอำนาจพิเศษ หรือการคุ้มครองพิเศษจากผู้สั่งการ ให้สามารถปฏิบัติได้ ทุกรูปแบบ ทุกพื้นที่ ได้รับการสนับสนุนทั้งกำลังงบกำลังคน และอาวุธ เข้าทำหน้าที่ให้สอดคล้องสนองอารมณ์ที่ฝ่าย I.O. ได้สร้างให้ประชาชนเสพจนได้ระดับพร้อม คล้อยตามและสนับสนุนปฏิบัติการ ที่เหมาะสมและถูกต้องยึดพื้นที่ทางรูปธรรม <coughs> พุทธศาสนาถือเป็นแกน แก่นและเสาหลัก ในการรวมชนชาติไทยให้เป็นหนึ่งเดียวกันดังนั้น การทำลายความเชื่อมั่นศรัทธาของ คนทั้งประเทศ จึงต้องใช้เวลาและความประจวบสมดุลที่เหมาะสม ที่ต้องพร้อมด้วยอำนาจกฎหมายและกำลังศรัทธา ขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่นเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชและล่าสุดที่กำลังเป็นข่าวครึกโครมในขณะนี้คือ คดีเงินทอนวัด <coughs> จริงแล้วเรื่องนี้ หากว่ากันตามข้อมูลหลักฐานอันปรากฏที่ควรจะเป็นคือต้อง เรียกว่า คดีที่เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.โกงเงินวัด โดยการหักเงินของวัดที่ได้รับ จากงบประมาณแผ่นดิน เอาไว้แบ่งปันกันเอง ในหมู่เจ้าหน้าที่ ซึ่งผู้ที่จะต้องมีความผิดและ ชื่อเรื่องคดี ก็จะต้องเรียกว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธโกงเงินวัด ฝ่าย I.O. ของขบวนการล้มพุทธได้สร้างกระแสสื่อบิดเบือนเปลี่ยนทิศทางข่าวสาร โดยผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเสียใหม่ให้ตรงกันข้าม สังคมเสพข่าวจึงได้รับข้อมูลกลับด้านเป็นว่าในคดีนี้พระผู้ใหญ่โกงงบประมาณสำนักพุทธ สมควรถูกจับสึกเพื่อสร้างกระแสเสริมชี้นำสนับสนุนแนวนโยบาย ให้เข้าควบคุมเงินได้ขององค์กรพุทธทั้งประเทศ ในขณะที่เจ้าหน้าที่โกงทั้งหลายไม่มีการจับกุมกลับอยู่ได้อย่างสบาย การที่พระผู้ใหญ่จู่ๆยอมให้ข้าราชการพศ.ที่ได้รับแต่งตั้ง อย่างหวังดีจาก กรม ต่อ มาช่วยดูแลบริหารการเงิน การงานของวัดก็หวังจะพึ่งพาให้รับดูแลเรื่องเงินทองที่พระไม่ถนัด และไม่ใช่กิจของพระข้าราชการที่รับหน้าที่ หากทำการใดที่ไม่ถูก หรือโกงกินพระท่านย่อมไม่รู้ และไม่มีพระใดจะคาดว่าข้าราชการที่มาอาสาทำงานการเงินให้ด้วยหวังดีจะ เป็นคนจัดฉากโกงกินเองแล้วโยนความผิดให้พระ เพื่อให้พระต้องถูกจับสึกตามขั้นตอนกฎหมายคดีอาญาโดยไม่ทันจะรู้ว่าทำอะไรผิดหรือโดนคนชั่วใส่ร้ายแต่ก็จะโดนจับสึกไปก่อน แล้วแบบนี้ ใครก็มองออกว่าคนที่ทำแบบนี้เป็นเครื่องมือของใคร และใครที่ใหญ่กว่าที่เป็นคน มีอำนาจสั่งย้ายหรือเปลี่ยนหรือปลดข้าราชการในตำแหน่งแบบนี้ย่อมจะเป็นคนสั่งการโดยมีการวางแผนตั้งแต่แรก อาศัยความไม่รู้ของพระผู้ใหญ่ที่แค่เดิมก็ไม่เคย มีข้าราชการฝ่ายสำนักพุทธมาช่วยอะไร วันดีคืนดีก็มาอ้างว่ามาช่วย พอได้มานั่ง ก็ใช้อำนาจในตำแหน่ง ทำการวางแผนให้มีการจ่ายโอนงบทำนั่นทำนี่พระไม่รู้อะไรจะรู้ก็แค่รายงานมาหากข้าราชการทำทุจริตแล้วไม่รายงานหรือทำรายงานเท็จพระก็ไม่ทราบข้าราชการพศ มาทำการ ระยะหนึ่งแล้วก็ย้ายออกไป ต่อมาฟ้องพระผู้ใหญ่ว่ามีส่วนในเรื่องทุจริตโดยที่พระรูปนั้นจะไม่รู้อะไรถ้าข้าราชการนั้นทำอะไรโดยไม่รายงานหรือรายงานเท็จ เพื่อลวงให้เซ็นรับเงินซึ่งพระนั้น ย่อมไม่ตรวจสอบข้าราชการที่ทำงานตรงนั้นเพราะถือว่า มาทำงานให้พระพุทธศาสนา